สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็วันที่ 11 พี่น้องครับ เดือนธันวาคมแล้วนะครับ ก็มาเจอกันอีกวันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมนั่งไล่นั่งแท่นพี่น้อง นั่งแท่นชวนชมเอาไว้หน่อยนะครับ เป็นสายพันธุ์มายาและ ละอองทอง ก็ไม่ได้ทำให้ดูพี่น้องนะครับ ทุกคนก็คงจะเคยเห็นกันแล้ว ปัญหาก็คือมีดผมมันไม่คมพี่น้องครับ นั่งทำไปนะครับ ก็กลัวมันไม่ติด ก็เลยหยุดก่อนน้องครับ หยุดก่อน ก็เป็นสายพันธุ์ละอองทองนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นดอกละอองทองพี่น้องที่ผมตัดออกมานะครับ เอากิ่งมานั่งแท่น ดอกกำลังสดๆเลยนะครับ ก็ นั่งแท่นละอองทองไป3ต้นนะครับ แล้วก็มีมายาด้วย ต้นนี้ก็ละอองทองเหมือนกันนะครับ ก็เป็นดอกของละอองทองนะครับ เป็นละอองทอง ดอกกำลังสวยนะครับ ผมก็ตัดก่อน เอามานั่งแท่นก่อนพี่น้อง ต้นพันธุ์ก็จะหมดแล้วแหละนะครับ นั่งแท่นเอาไว้ ก็วิธีผมก็เหมือนเดิมพี่น้องครับ วิธีการที่ผมจะนั่งแท่น ผมก็ส่วนมากผมจะงดน้ำนะครับ งดน้ำต่อ งดน้ำต่อนะพี่น้อง อย่างเช่นต้นนี้พี่น้องครับ ที่ผมยกออกมาให้ดูนะครับ เห็นไหม ต้นนี้ผมงดน้ำตั้งนานแล้วล่ะพี่น้อง จริงๆไม่ต้องงดนานขนาดนี้หรอกนะครับ 4-5 วันก็พอแล้วนะครับ เอาแค่ดินมันแห้งนิดเดียว แล้วก็นั่งแท่นได้ละนะครับ แต่ว่าต้นนี้ ผมทำไว้นานนะครับ เอาไปวางไว้นานแล้ว ก็เลยเอามานั่งแท่น หลังจากนี้ก็จะเอาน้ำมารดพี่น้อง นั่งแท่นเสร็จก็จะเอาน้ำมารด ต้นนี้เหมือนกันพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวผมจะรดน้ำนะครับ รดน้ำ ก็มีทั้งมายาและละอองทองนะครับ ที่ผมนั่งแท่นวันนี้พี่น้อง
ไปไหนแล้ว
ส่วนตัวนี้พี่น้องครับเนี่ยเป็นมายา สี่กิ่งพี่น้องสี่กิ่ง ครับ ก็นั่งแท่นเอาไว้ทำพันธุ์บ้าง เอาไว้ ต้นพันธุ์มันโยกพี่น้องครับ ผมก็เลย ต้องเร่งจัดการใหม่ ตัดใหม่นะครับ ตัดมานั่งแท่นต้นใหม่ ต้นพันธุ์มันโยกนะครับ อย่างต้นนี้ผมปลูกไว้นานแล้วนะครับนี่ ก็ไม่ค่อยโต โยกได้ ต้นนี้จะสูงหน่อย สูงหน่อยพี่น้อง เป็นสายพันธุ์ ละอองทองนะครับ พูดเรื่องชวนชมพี่น้องครับ ถ้าเราปลูกแล้วลำต้นมันโยกได้ครับ มันมีปัญหาตามมานะครับพี่น้อง นี่ ผมยกตัวอย่างให้ดูต้นแม่พันธุ์มายาที่ผมตัดทิ้งไปเอาไปนั่งแท่น เห็นไหมลำต้นมันโยกพี่น้องครับลำต้นมันโยกนะครับ ข้อเสียของ ชวนชมที่ลำต้นมันโยกมันจะ ระบบรากมันไม่ดีพี่น้อง มันจะกินอาหาร ไม่ดี ทำให้ชวนชมโตช้านะครับ โตช้ามากนะครับอาจจะ ไม่โตเลย เน่าไปนะครับมันอาจจะเน่าพี่น้อง เพราะว่าลำต้นมันโยกนะครับ ก็ไม่ดีนะครับไม่แนะนำ ถ้าปลูกก็ควรจะปลูกดีๆนะครับ นี่ก็เป็นละอองทอง ถ้าดึงออกมาก็ เป็นแบบนี้แหละนะครับแบบนี้พี่น้อง เพราะว่า ผมงดน้ำเอาไว้นานมากนะครับ ต้นแม่เหลือแค่นี้ อันนี้ก็เป็นชวนชมไม้สีพี่น้อง สองสีนะครับ <coughs> น่าจะเป็นขาวนำโชคกับ หงเหินครับ ผมก็ มาตัดทดกิ่งนะครับตัดกิ่งทิ้งเพื่อให้เขาแตกกิ่งใหม่ มันจะได้ดูสวยนะครับเวลาชวนชมมันแตกมาใหม่พี่น้องนะครับ มันจะสวยนะครับ ตัดทำพุ่มนะครับตัดทำพุ่ม ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ ถ้าเราไม่มีต้นที่จะไปนั่งแท่น เราก็ทิ้งไปพี่น้องกิ่งมันเอาทิ้ง นะครับ ก็จะมีขาวนำโชคที่ผมเอามานั่งแท่น กิ่งนี้ ก็จะได้สองสีพี่น้อง ตัดทำพุ่มครับ เอาปุ๋ยมาใส่เลี้ยงอีกสักเดือนสองเดือนเขาก็แตกพุ่มให้เราแล้วพี่น้อง นะครับเราจะต้องรดน้ำบ่อยๆทุกวันนะ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับตัดทิ้งไป เราจะได้ไม้สวยทรงสวยนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้พี่น้องครับ มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะครับจนชมเราจะไม่เป็นพุ่ม เดี๋ยวเอามาให้ดูพี่น้อง
เอาอ่ะ
นี่ครับพี่น้องครับผมยกตัวอย่างให้ ในการตัดแต่งกิ่งชวนชมนะครับข้อดีข้อเสีย ข้อดีล้วนๆแหละพี่น้องนะครับข้อเสียไม่มีหรอกนะครับ ชวนชมเราจะได้ เป็นพุ่มนะครับเป็นพุ่ม เป็นทรงนะ จากที่ผมตัดไปเมื่อกี้พี่น้องครับ เนี่ยนะครับรอให้เขาแตกก่อนพี่น้องแตกกิ่งออกมาใหม่ นะครับ อันนี้เราเอาปุ๋ยมาใส่ได้เลยนะครับรอให้เขาแตกกิ่งก่อนนะครับ ก็จะได้ทรงนี้เลย เป็นพุ่มแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมเอาปูนแดงมาป้ายด้วย ตรงที่เราตัดออกไป ป้องกันเชื้อรานะครับ อย่างต้นนี้พี่น้องครับนี่ เห็นไหม เฟอร์รารี่นะครับ เฟอร์รารี่พี่น้อง ผมก็ตัด นะครับไม้มันไม่สวย ผมตัดใหม่เปลี่ยนดินให้ ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับนี่ ก็จะได้ชวนชมที่เป็นทรงเป็นพุ่มสวยๆเลยเห็นไหม ก็จะดูสวยงามนะครับ มีราคาเลยพี่น้องนะครับไม้ตัวนี้ก็จะมีราคานะครับเพราะว่าเราแต่งเรียบร้อยแล้วแต่งทรงแต่งพุ่มให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับนี่ สำหรับเฟอร์รารี่นะครับ ต้นนี้ไม่เกิน490พี่น้อง ต้นเดียว ธรรมชาติ กระถาง12นิ้วนะครับ ราคาก็ไม่เกิน450 บาท490รวมส่งถอนส่งนะพี่น้องต้องถอนส่ง ส่งทั้งกระถางไม่ได้พี่น้องหนักเกิน เฟอร์รารี่รากธรรมชาติ แต่ว่า เราแต่งทรง ทำทรงให้ แต่งพุ่มให้นะครับไม้เราก็มีราคาพี่น้อง นี่เลย นะครับ นี่นะครับข้อดีนะครับของชวนชมที่เราแต่งทรงพุ่มเอาไว้นะครับ ลูกค้าเห็นลูกค้าก็จะชอบพี่น้อง ต้นนี้ก็เหมือนกันพี่น้องครับนี่ นี่นะครับ เราจะตัดแต่งใหม่ก็ได้พี่น้องตัดแต่งใหม่ ตัดรอบแรกดูแล้วไม่สวยสูงเกินนะครับ เราสามารถแต่งใหม่อีกรอบได้เลยนะครับเนี่ย ตัดให้มันสั้นลงนะครับ ก็จะได้ชม เป็นพุ่มสวยๆนะครับพี่น้องครับ ต้นนี้ก็สีสีที่เคยเห็นนะครับเคยเอามาให้ดูแล้ว การทำแฟนซีหน้าตอใหญ่ด้วยกาวร้อนพี่น้องครับ สำคัญมากๆคือการทำแบบจะต้องตัดยังไงให้มันตรงพี่น้องนะครับ หน้าตอใหญ่ ตัดทีเดียวให้ตรงให้ขาดนะครับ มันก็ต้องใช้มีดที่เล่มใหญ่ขึ้นนะครับ และคมหน่อย ไม่เช่นนั้นเราก็ทำไม่ได้พี่น้อง ทำไปมันก็ไม่ติดนะครับ ถ้ามีดเล็กๆแบบนี้พี่น้องครับนี่ นะครับ ตัดยากพี่น้องตัดยาก ตัดไม่ตรงนั่งแท่นก็ไม่ติดนะครับ นี่นะครับข้อดีของการตกแต่ง แต่งทรงแต่งพุ่มนะครับก็จะเป็นทรงนี้ มีดแรกไม่สวยก็ต้องเอาอีกมีดหนึ่งนะครับนี่มีดที่สอง ต้องมาแล้วมีดสองต้องมาแล้วพี่น้อง เห็นไหม สวยสวยนะครับสวยละ วันนี้จะรดน้ำหน่อยพี่น้อง ชวนชมนะครับดินแห้งหมดแล้วนะครับพี่น้อง ผมก็พาพี่น้อง FC มาดู ไม้ที่ผมนั่งแท่นเอาไว้นะครับทั้งมายาและละอองทอง รวมมาถึงการ แต่งทรงพุ่มนะครับแต่งสวดทรงให้ชวนชมเรานะครับ การนั่งแท่นนะครับก็อย่าไปใช้กิ่งที่มันแก่มากพี่น้องเดี๋ยวมันจะไม่ติดนะ อาจจะติดแต่ว่ากิ่งเขาไม่ค่อยแตกมานะครับไม่มีกิ่งใหม่มา เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะรดน้ำให้เขาหน่อยพี่น้องครับวันนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้รดน้ำมา2 วันนะครับ2 วันนะครับ อากาศร้อนขนาดนี้นะครับพี่น้องครับ ดินแห้งหมดนะหน้าดินแห้งนะครับ ก็ต้องเอาน้ำมารดให้หน่อย ลองทำดูพี่น้องครับนะทรงไหนที่พี่น้อง FC ชอบนะครับ ก็ลองไปจัดการดู ไม่ต้องไปเสียดายกิ่งนะครับปลูกจนชม ไปเสียดายไม่ได้หรอกนะครับ ไม่เช่นนั้นมันไม่สวยพี่น้องนะเวลามีดอกมานะ ไม่ได้สวดไม่ได้ทรงนะครับ เราต้องไม่เสียดายมันนะครับตัดเลย ตัดสั้นๆไว้นะครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผม ที่มีให้ตลอดมา เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ